สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องชัชวินเทจเหมือนเดิมนะครับก็ไม่ได้ลง คลิปเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์มานานมากเลยนะ วันนี้ผมได้ รถมอเตอร์ไซค์มา1คันนะครับก็คือว่าจะซื้อเอาไว้ใช้งานนะคันนี้ ซึ่งคันนี้ก็เป็นรถคันแรกของผมเลยนะที่ ซื้อมือหนึ่งมาตอนสมัยเรียนที่บ้านซื้อมามือหนึ่งนะครับก็เป็นรถรุ่นนี้เลยยามาฮ่าเมตตองนะ ซึ่งรถรุ่นนี้ก็ น่าอยู่ประมาณ30 กว่าปีละ นะครับ ก็ได้ใช้ เอาไปขี่ไปโรงเรียนนะฮะ ที่จังหวัดสุพรรณนะเทคนิคนะครับ ก็กลับมาเห็นรถคันนี้อีกครั้งหนึ่ง นะฮะซึ่งรถคันนี้ก็จุดเด่นเลยก็คือชุดซี่เดิมนะเครื่องยนต์ดีมากเลยนะครับแล้วก็ ภาษี2568นะครับชุดโอนครบนะ ซึ่งเจ้าของเนี่ย เขาบอกว่า เป็นคนแก่นะที่ทำงานชลประทานนะครับ ก็ลองไป ทดสอบ ลองขับนะติดเครื่องดูแล้วถือว่าเครื่องดีมากเลยนะครับชุดไฟนี้เดิมๆหมดเลยนะ รถคันนี้เนี่ยสภาพสีนี่ถือว่าดีมากเลยนะครับเพราะว่าเจ้าของเนี่ย น่าจะจอดเอาไว้ในร่มเลยนะชุดสีผมว่าเขายังสดอยู่ใช้ได้เลยถือว่าผมให้ 80-90% เลยนะครับแต่ก็มีร่องรอย จากการใช้งานมากเนาะเพราะอายุรถก็ประมาณ30กว่าปีละ ก็จะมี ซี่ เริ่มซีดบางจุดนะครับ แต่เรามาดูที่ตัวรถกันเลยนะครับ ซึ่งคันนี้ก็ผมเอามาถ่ายให้ ท่านผู้ชมได้ดูกันนะเพราะว่า เผื่อใครแบบชอบแนวนี้เนาะ ส่วนคันนี้ผมก็ว่าจะเก็บเอาไว้ใช้งานเองนะแต่ถ้าเกิดใครมาดูคลิปนี้อยากให้ผมหาให้ก็ สามารถทักมาบอกได้นะครับ พวก RC เมตรร้อยอะไรเงี้ยก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะแต่ว่าบางทีผมไม่ได้ลง ในคลิป YouTube นะครับบางทีผมก็ได้มาก็ขายไปเลยนะ แต่คันนี้ผมจะมารีวิวนะครับพูดภาพรวมของรถคันนี้ให้ฟังกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ภาพรวมก่อนนะดูข้างหน้ากันก่อนนะ นะครับ ดูด้านหน้านะครับชุดซี่นะครับ บางโคนนี่ซี่เดิมๆเลยนะนี่ ที่ปิดโชคนี่ก็ยังอยู่นะยังดีอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะมีร่องรอยสติกเกอร์มากนะยังไม่ได้ไปขัดนะฮะแล้วก็จะมีรอยแตกตรงนี้นิดหน่อย นะฮะ นี่ครับก็จะมีร่องรอยนะยังไม่ได้เก็บทรงเก็บซี่อะไรเลยนะครับ พวกล้อลงล้อรถนี้ก็เป็นของเดิมของเขานะ รุ่นนี้เป็นดัมเบรกนะครับเป็นตัว ถ้าจำไม่ผิดยามาฮ่าเมตตองซูเปอร์จะเป็นดิสนะอันนี้จะเป็นตัวแรกนะครับ ตัวแรกที่ออกมานะ ดูชุดซี่ยังใช้ได้อยู่เลยนะฮะ ก็คือตัวนี้ก็จะมีพัดลมนะครับช่วยระบายอากาศนะ จะเป็นจุดเด่นของเมตตองเลยนะครับตัวนี้ นะครับ กระจกนี้ผมเอากระจกเล็กมาใส่นะ มีอยู่ข้างเดียวนะครับ ก็จะมีร่องรอยบ้างตรงนี้นะ จากการใช้งาน นะครับ พกไม้เกน้ำมันเนี่ยขึ้นแต่ไม้เนี่ย ไส้ไม้น่าจะขาดนะครับก็ เดี๋ยวต้องไปถอดเช็คอีกทีนะพอเพิ่งได้มา น่าจะ2 อาทิตย์ได้อาทิตย์2 อาทิตย์ประมาณนี้ครับ ไอตัวนี้ก็ รุ่นนี้จะไม่มีตัวบอกเกียร์1 2 3 4นะครับจะมี top เลยถ้าเข้าเกียร์4ก็จะขึ้น top ว่า top เกียร์4นะแต่ก็เกียร์ว่าง แล้วก็ไฟสูงตรงนี้คือไฟสูงอันนี้เกียร์ว่าง และอันนี้ก็ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นะครับ สีแดงนี่ก็คือตัวบอกเกี่ยวกับพวกออโต้ลุกปั๊มน้ำมันออโต้ลุกว่าหมดหรือยังถ้าหมดมันก็จะแดงขึ้นนะ ก็จะมีร่องรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ระบบไฟนี้ติดทุกจุดนะไฟลงไฟเลี้ยว ดูชุดซี่ของเขานี่ นี่ก็คือการตกเนาะการตก ก็ คงเดิมติดรถมานะครับ เบาะนี้ก็ไปหุ้มใหม่นะ นี่อันนี้คือซี่เดิมของเขาเลยนะถือว่า ดูแลได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ30 ปีปีนี้2568นะ นี่ครับ ปิดโซ่ยังอยู่นะครับ ปิดตรงสเตอร์หน้านะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้นะถ้าเก่าๆแล้วส่วนมากก็ตรงเนี้ยก็จะสนิมขึ้นต้องไปเก็บซี่นะยังไม่ได้เก็บ ส่วนบังโซ่นี่ก็เดิม คู่ตัวรถนะครับ บังโซ่เดิมนะแต่โช้คเนี่ยไม่ใช่ เพราะว่าโช้คที่ติดกับรถมาจะไม่มีตัวปรับตัวนี้นะอันนี้มันปรับได้ไม่รู้ของรุ่นอะไรนะครับ นี่ดู นะครับตรงนี้ดูสภาพตรงนี้หักไปแล้วนะครับน่าจะทอดไม่ดีนะ ปลายแล้วที่จริงต้องมียาวออกมานี่เข้านี้นะครับ ไฟท้ายเดิมนะครับ เดี๋ยวเราให้มาดูแท็บนี้ ตะกร้าก็น่าจะเดิมนะน่าจะติดรถมาจะเป็นของเดิมนะครับ ก็มีร่องรอยการใช้งานนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมี ผมถอดให้ดูข้างในเครื่องด้วยนะตรงชุดไฟเนี่ย ว่าชุดไฟเขายังดีอยู่เลยนะสายไฟนี่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะกันฟงกันฝุ่นยังมีอยู่เลยนะครับ เนี่ยฮะ กุญแจตัวล็อกนี่ก็น่าจะเป็น คู่ตัวติดรถมานะ สภาพนี่ครับ อันนี้ก็จะมีบอก นะครับ แกนเกียร์แกนสตาร์ทไม่มีเชื่อมนะครับ เนี่ยฮะร่องรอย เดี๋ยวเรามาติดเครื่องดูครับ นี่ไม่ได้ติดมาเมื่อเช้าก็ไม่ได้ติดนะ2 วัน 2 วันได้ ดูฟัน อันนี้ตั้งกินโอโตลุกไปพอสมควรนะเพราะผมขี่ค่อนข้างเร็วนะครับ โอ้ไฟหน้า ควันเต็มบ้านเลยส่วนมากผมจะจอดไว้ในบ้านเลยนะไม่ออกข้างนอกนะครับ เพื่อฝนตกนะจอดในบ้าน คันนี้ต้องบอกเลยว่าชอบมาก และเป็นสีเดียวที่ผมออกตอนเมื่อตอนวัยรุ่นด้วยนะก็คือตอนเรียนเทคนิคนะครับสีเดียวกันเลยรุ่นเดียวกันเลยครับ มันก็ทำให้เรานึกถึงตอนสมัยที่เราเรียนที่เทคนิคจังหวัดสุพรรณนะ คันนี้ดูแล้ว น่าจะเก็บยาวนะก็ส่องคิดส่องใจเหมือนกันนะครับว่า จะยังไงดีก็ เก็บเอาไว้ขี่ก่อนสักระยะหนึ่งก่อนนะเนาะ ถ้าเกิดใครชอบรถรุ่นแบบนี้นะครับ เมตตองเมตร้อย RC อะไรเงี้ย ก็สามารถทักมาสอบถามผมได้นะ หรือสั่งไว้ก็ได้ถ้ามีเดี๋ยวผมก็จะติดต่อบอกท่านไปอีกทีนึงนะครับ ที่จริงผมมาขายมาหลายคันแล้วนะฮะเมตร้อย นะครับเมตร้อยกับ RC เนี่ย แต่ผมไม่ได้ถ่ายทำลงนะ ก็เดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมีถอด ชิ้นส่วนให้ดูกันอีกภายในนะครับ รถคันนี้ถือว่าสวยมากนะถูกใจผมมากเลย วันนี้ก็จบคลิปเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ
นะครับสายออโต้ลุกก็แข็งแล้วนะครับ ก็เลยต้องทำการเปลี่ยนใหม่นะปั๊มออโต้ลุกยังดีอยู่นะครับ นี่ครับแข็งมากนะ30 กว่าปีละ